ตอนนี้ผมอยู่กับเกษตรกรพี่สมชัยนะฮะเป็นเกษตรกรอยู่ที่อำเภอหนองบุญมาก
ครับผม
จังหวัดนครราชสีมาพี่สมชัยเนี่ยมีอาชีพในการมารับซื้อไอ้สิ่งที่เรียกว่าท่อนมันสำปะหลังนะครับที่เขาขุดแล้วเขาก็ทิ้งเศษแบบนี้นะครับไอ้เศษที่ว่านี้นะครับประธานโทษมันขายได้ผมจะมาถามพี่สมชัยว่าขายเอาไปขายที่ไหนและเขาเอาไปทำอะไรพี่สมชัยสวัสดีครับ
ครับผม
นะมีอาชีพในการรับซื้อไอ้กิ่งเขาเรียกว่าไอ้กิ่งอะไรเนี่ย
เป็นเหง้ามัน
เหง้ามันสำปะหลังที่เขาไม่ใช้แล้ว
ครับผม
นะครับพี่ก็มารับซื้อ
รับซื้อถ้าเราไปส่งเขา
อ๋อเอาไปส่งกับใครส่งที่ไหน
ที่โรงงานไฟฟ้าที่กระโทกครับผมอำเภอโชคชัย
เขาเอาไอ้ท่อนมันที่ว่านี้ที่ไม่ได้ใช้ไปทำอะไร
เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง
โอ้ยท่านผู้ชมฮะนี่นะครับเนี่ยเอาเศษมันนะ
ครับ
เอาเหง้ามันที่ไม่ได้ใช้เนี่ยส่งไปที่โรงงานผลิตไฟฟ้าเพื่อเอาไปผลิตเป็นพลังงานเชื้อเพลิงด้านไฟฟ้าประธานโทษมารับซื้อเขาเนี่ยกิโลเท่าไหร่
เป็นไร่ครับผมไร่หนึ่งก็40 บาทผม
นะครับรับซื้อมาเก็บเองเลย
เก็บเองครับ
แล้วก็ส่งโรงงาน
ครับผม
นะครับโรงงานเขาให้กิโลละ
ตันละ670 บาทครับ
ตันละ670 บาทคุ้มไหมครับ
ก็พออยู่ได้ครับ
งวดหนึ่งงานหนึ่งเนี่ยงวดหนึ่งหน้างานหนึ่งเนี่ยส่งกี่ตัน
ถ้าเป็นรถหนึ่งก็ประมาณ2 ตันครับ
2 ตัน
ก็ประมาณ1,200
1,200
ครับผม
ประมาณ 1,200
ครับต่อเที่ยว
ต่อเที่ยวนะต่อเที่ยวนะ 1,200 วันหนึ่งนี่กี่เที่ยว
ครับ ถ้าขยันหน่อยก็2 เที่ยวครับ
2 เที่ยวนะครับก็
ครับผม
2,400นะครับหักต่างๆเสร็จแล้ววันหนึ่งได้รายได้
ก็เหลือประมาณสัก1,800
หักต่างๆแล้วท่านผู้ชมครับนี่นะครับทีนี้ไอการรับซื้อแบบนี้มาซื้อเหง้ามันมีคนอื่นก็มารับซื้อเหมือนเราไหม
มีครับผม
มี
ทำกันเยอะครับ
ทำกันเยอะเลย
ครับผม
นะครับแต่ไปได้ไหมแบบนี้ไปได้ไหมว่าอยู่ได้ไหม
ได้ครับ
ธุรกิจแบบนี้
ได้ครับได้
อาชีพนี้อยู่ได้ไหม
พออยู่ได้ครับ
พี่สมชัยนะครับลองฝากไปที่ท่านผู้ชมหน่อยบอกว่านะครับชีวิตนี้เนี่ยนะครับหมายความว่าอาชีพมันก็อยู่ใกล้ตัวนะครับพี่สมชัยมีหลักการยังไงแนะนำหน่อยนะครับท่านผู้ชมชมอยู่ตอนนี้
ก็ไม่ยากนะครับผมก็หนึ่งก็ต้องมี รถบรรทุกก่อนครับผมแล้วก็ไปติดต่อกับเจ้าของไร่อีกทีหนึ่งก็คุยตกลงราคากันปุ๊บแล้วก็
ครับ เจ้าของไร่
ส่งได้เลย
มาเก็บเลย
ครับผม
นะครับโอ้โหท่านผู้ชมที่เคารพนะนี่คืออาชีพนะอาชีพมันอยู่ใกล้ตัวนี่แหละครับเห็นไหมนี่ขนาดเหง้ามันที่เขาไม่ใช้แล้วยังสามารถเอามาเก็บไปขายและก็ส่งพลังงานผลิตพลังงานเชื้อเพลิงได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยไปเลยเหง้ามันไปเลยบึ้ม <laughs>